ยายคอมเมรฟราไทยแลนด์โนบุรุยายอีนอร์เกบุรุคอมเมดูฟราวิุลาวิุลายายคอมเมรฟราอิตาเลียยายบุรุออกโซอีนอร์เก้โน Buru komere du fra Yosep Yosep Jai komere fra Syria Buru komere du fra Howard Howard Jai komere Barken เม้ยายบุรุอิเกอีบาร์เกโนบุรุคอมเมเรฟราฮาวะโอมาเรฟฮาวะย้ายคอมเมเรฟราซูมาเลียโอ้ันคอมเมเรฟราพูลวีบุรุอีนอร์เกโน วัดเวนดิกบราวีสเปอร์ออกสวารบูรุคอมเมเรบิเนียมออกสมพิดฟรามาเร็กฮันคอมเมเรฟราอิลิเตรียออกหุนคอมเมเรฟราไทยแลนด์โนบูรุดีอีนอร์เก นิดท e free ี on hi hi ่เกอุทริกไม่ใช่ค่ะนิทีนิทีเกอุทริกบูรุคอมเมรดูฟราบูรุบูรุดูโนบูรุยไอโนริก ยายบรูอกโซอีนอร์เกเวนดิก布拉พรูนูเมนเอนทันฟล์ทันยายดูฮันหุนวีเดเรเด ดูสครีเวอร์อกโซดูอุทธร์โอรสโซลังอูบูร์บุฟสตูลสคูเล่น burr u, Bur Fort Ball